กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการวินเทจHit Song นะฮะ
ครับ
การทำเรือที่เขาบอกว่าแลชลักเนี่ยนะมันพบได้หลายประเทศรอบๆบ้านเรา
อืม ใช่ใช่
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับแต่ในประเทศไทยฮะพบเรือโบราณอย่างนี้เนี่ยที่ไหนฮะ
นะครับก็คือพบ แหล่งที่เรือเนี้ยจมอยู่ก็คืออยู่ในคลองท่อมนะฮะอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่อยู่ทางภาคใต้ของเรานะฮะกำหนดอายุ
ครับ
ราวอยู่ที่พุทธศตวรรษที่7ถึง8นะฮะพบหลักฐานการยึดแผ่นกระดานเปลือกเรือด้วยเชือก
อืม
อืมนะฮะแหล่งจมบ้านแหล่งจมเรือที่เรือจมอยู่เนี่ยอยู่ที่บ้านคลองยวน อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่14ถึง 15 นะครับพบหลักฐาน
อืม ครับ
การยึดแผ่นไม้กระดานเปลือกเรือด้วยครับด้วยเชือกแล้วก็ผูกประสัก
ลูกประสัก
ลูกประสักนะฮะ
อืม
แล้วก็แหล่งเรือจมอีกที่หนึ่งก็คือปากคลองกล้วยจังหวัดระนอง
ก็คือพ
เป็นต้น
บกันหลายที่อยู่
ใช่ใช่ครับ
นะ มีอยู่ที่คลองท่อมนะคลองยวน
อืม ครับ
แล้วก็ปากคลองกล้วย
ครับผม
นะทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ทางใต้
ทางใต้ใช่
นะ เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งคุณแบงค์ นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยไอเรือโบราณที่เราพบกันที่
ครับ
แหล่งเรือจมคลองท่อมเนี่ย
ครับ
นะเขาสำรวจมาแล้วเนี่ยเขาเจออะไรกันบ้าง
อืม
นะเป็นยังไงบ้างฮะขอสักครู่ครับ